สรุปข่าวรอบวันประจำวันที่ 14 พฤศจิกายน 2566 นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยความคืบหน้าร่างพระราชบัญญัติกู้เงิน 500,000 ล้านบาทเพื่อมาใช้ในโครงการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตเรื่องนี้กำลังดำเนินการอยู่และยังไม่สามารถตอบได้ว่าสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาจะให้คำตอบในการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติฉบับดังกล่าวเมื่อใดซึ่งถือเป็นขั้นตอนแรกตามกระบวนการและในระหว่างนี้หลักเกณฑ์ต่างๆยังคงเหมือนเดิมเนื่องจากจะต้องมีการปรึกษาข้อกฎหมายกับสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาให้เรียบร้อยก่อนส่วนกรณีที่มีประชาชนบางส่วนเรียกร้องว่าจะสามารถใช้เงินได้ทันในช่วงเดือนเมษาปีหน้า 2567 ในช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือไม่นายจุลพันธ์ระบุว่าตามกรอบเวลาแล้วไม่สามารถใช้ได้ทันในห้วงเวลานั้นเพราะการออกพระราชบัญญัติมีขั้นตอนกฎหมายอยู่ในกรณีที่ไม่มีอุปสรรคเลยเร็วที่สุดก็จะอยู่ในเดือนพฤษภาคมแล้ว นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยว่าเมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายนที่ผ่านมาตนได้ไปเยี่ยมกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมที่สื่อได้ถามว่าจะทำอย่างไรเพื่อให้ลดความรุนแรงให้กับนักเรียนและนักศึกษาให้อยู่ในระเบียบวินัยมากขึ้นนั้นโดยนายอนุทินระบุว่าได้มีการพูดมาก่อนหน้านี้แล้วว่ามีอยู่หลายวิชาที่ตอนนี้ถูกจำแนกออกไปเช่นวิชาประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมืองและจริยธรรมศึกษาทั้งนี้ได้รับรายงานจากพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการระบุว่าวิชาเหล่านี้ควรนำกลับเข้ามาในหลักสูตรปลูกฝังให้เด็กๆตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาเพื่อให้มีความภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ของชาติไทยมีความรักมีความสามัคคีจึงจะทำให้บ้านเมืองมั่นคง สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่านายคริสเตียนลินเมียโฆษกองค์การอนามัยโลกแถลงว่าโรงพยาบาลอันชิฟาซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่ใหญ่ที่สุดของฉนวนกาซากำลังจะกลายเป็นสุสานฝังศพจากการที่บริเวณโดยรอบของโรงพยาบาลมีการสู้รบอย่างดุเดือดระหว่างกองทัพอิสราเอลกับกลุ่มติดอาวุธฮามาสตลอดช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาโดยโฆษกองค์การอนามัยโลกยังเปิดเผยด้วยว่ามีประชาชนอยู่ภายในโรงพยาบาลมากกว่า 600 คน นอกจากนี้ยังมีผู้ที่หลบภัยการสู้รบเข้ามาอาศัยอยู่ในโรงพยาบาลอีกเป็นจำนวนมากโดยพวกเขาต้องอาศัยอยู่บริเวณโถงทางเดินของโรงพยาบาลขณะที่ดร.โมฮัมเหม็ดอาบูเซนเมียแพทย์ของโรงพยาบาลอันชิฟาเปิดเผยว่ามีเด็กทารกแรกเกิดในโรงพยาบาลต้องเสียชีวิตไปแล้วอย่างน้อย 7 คนจากการที่ขาดออกซิเจนเนื่องจากอุปกรณ์การแพทย์เครื่องมือทางการแพทย์ไม่สามารถใช้การได้เนื่องจากระบบไฟฟ้าขัดข้อง